เฮ้ยเราก็อยู่หลังกั้นแล้วเราอยู่หลังกั้นแล้ว
เขา ล้ำลายเข้ามา
คุณเอาไปจากที่นี่นะคุณตำรวจ
เราอยู่หลัง
ขอร้องผมจะเข้าที่พักผม
เก็บหมัดแล้วแบบเก็บปืนแล้วมาแบบหมัดหมัดกันไหม
โอเคเราตรวจสอบครบทุกห้องตั้งแต่ชั้นบนถึงชั้นล่างไม่พบ
เก่งนะพวกตำรวจ
ใช้ใช้กำลังใช้กำลัง
โอเคขอความร่วมมือนะพวกนายยืนห่างจากพวกเราประมาณสิบฟีตเข้าใจไหม
ความร้อนรอบ
เอาล่ะเยาวชนสร้างสรรค์ก็เถอะออกไปหน่อยถ้าไม่อยากเจ็บตัวนะออกไปนิดนึง
อยู่หลังป้ายกั้นอยู่แล้วเอาอะไรอีก
เยาวชนเด็กดีทั้งหลายโปรดฟังเราด้วยเราไม่อยากทำร้ายพวกนายนะ เยี่ยวข้างหลังนู่นไป
สบายเท่าห้องตัวเองแล้วเว้ย
เพื่อนฉันปวดเยี่ยวอ่ะ
ไปเยี่ยวข้างหลังนู่น
ผมขอเยี่ยวใส่ตำรวจได้ไหม
เฮ้ยระวังคำพูดด้วยเยาวชน
ไม่เอาประเด็จการไม่เอาประเด็จการ ใช้อำนาจกลุ่ม
ไอ้แฮร์รี่มาดิ แฮร์รี่
ครับผม
เยี่ยวแถวนี้เดี๋ยวมันเหม็นนะตำรวจ
จะให้เราเยี่ยวแถวนี้ไม่ได้นะ
แล้วมีที่เยี่ยวของพวกเรา
เนี่ยจูถึงเราอยู่ในบริเวณฟอรัมไดเขตชมรินฮิลโดยรอบเราไม่พบคลื่นความร้อนผิดปกติ
เอาบิเอาบาตอนมา
อะไรวะ
ต่อไปผม
ไหนหมู่ไหนเนี่ยพวก
ลูกเสือหมู่ไหนเนี่ย
เอาไง
เยาวชนระวังคำพูดเยาวชน
อยู่แค่ตรงนี้หรือว่าจะดันพวกเขาออก
วันนี้ก็เชิญทู
เขาให้เราแค่เฝ้าไม่ให้คนเข้าพื้นที่
โอแกมันเป็นมาเฟียหรือเปล่าวะ
เดี๋ยววันนี้มีผมตรงบริเวณถนนฟอรัมไดอย่าเพิ่งเคลียร์ซีนให้เอ่อเดี๋ยวตรงนั้นให้ทาง เอส ดีเขาดูไป
เรื่องดราม่า
เรา เรามาดีบีฟเลย
กัปปี้อ่ะ
แค่เฝ้าบริเวณนี้พอ
เฮ้ยเมื่อไหร่พวกแกจะออกไปสักทีว่า
หิวแย่
เขาไปหินมาแล้วจ้ะ
มาหินมาคุณก็ตอบโต้สิ
พูดมากชะมัดเลย
ได้เว้ย
ตอบโต้ด้วยเสียงไม่ผลคุณก็ใช้ aggressive level สิ ต้องไปเรียนใหม่ไหมเนี่ยเจแมน
ปาใส่พวกมันเยอะๆเลย
บอกไม่อยากแถลงข่าวไม่ใช่แล้วจ่า
อ้าวแต่เขาทำร้ายเรานะเชอร์แมน
อืม
มันก็ต้องแถลงนะถ้าเขาทำร้ายเราอ่ะ
โอเคแปลว่าตามที่ผมเข้าใจเหมือนเดิม
aggressive level เราคืออะไรก็ทำตามนั่นแหละไม่ต้องถามผมหรอก วันที่ผมไม่อยู่คุณจะตัดสินใจยังไงเนี่ยฮะ
อืม
แต่ทำแล้วก็เขียน use of force ด้วยแค่นั้นแหละ
เอาให้รถมันมีเข่าเลยพวกให้หินปักหัวมันเลย
อย่ากลับมาเลย
ไม่ใช่กระสุนยางว่ะ
นี่บ้านฉันก็อยู่นี่อ่ะบ้านฉันอยู่นี่เนี่ย
แล้วทำไมเด็กผิวสีนั่นมันถึงผิวขาวหรือฉันเห็นคนเดียววะ
พวกแกนี่มันแย่อย่างเลย
มีแต่ผิวสี
เสื้อดำอ่ะฉันเห็นมัน
ไม่มี
สงสัยตาฉันเบลอ
พวกแกมันต้องโดนพวกฉัน
นี่มันบ้านฉันต้องเข้าไปนอนเนี่ยเหนื่อย
มันต้องปลอดภัยได้ในพื้นที่ของพวกฉัน
เอางี้นะเยาวชนทั้งหลายถึงง่วงนอนก็นอนลงบนถนนนะไม่มีใครว่าหรอก
โอ้บอกให้ฉันนอนบนถนนว่ะ
เห็นบอกง่วงนี่
แกไม่มีบ้านให้อยู่หรือไงวะ
เอาหินที่มือทิ้งไปด้วยเฮ้ยมันอ้อมไปทางนู้นเลยเวน
ทางนั้นมีพีดีกันอยู่ใจเย็นใจเย็นรักษาลายไว้รักษาลายไว้
เราปิดพื้นที่ตรงนี้นั่นแหละน้อยเราช่วยแค่นี้เราไม่ได้ขออะไรเพิ่ม
เออ
เราอย่า
ยูนิตที่
ทำเกินหน้าที่
บีเป็นอยู่บริเวณฟอรัมไดมีรถ
มัน
ซันเชสสองคันใส่ชุดฮูดสีดำอยู่ด้านขวา
เอ่อเอ่อไอซี
บัตเลอร์เขาบอกแล้วดิว่ามี
พีดีอยู่ใช่ไหม
ดีตรงนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอก
นี่เข้าได้ไหมเนี่ยรู้ว่า
มันเข้าทางนั้นได้ มันเข้าตรงนี้ได้
มีรั้วกั้นอยู่
เราคนไปดูไปสักสี่ห้าคนไปนั่นน่ะถึงไอ้ไอ้คลายเนี่ย ไปดูตรงนู้นไป
ไปคนไป
ครับผม
เจอแมนเป็นคุมตรงนู้นหน่อย
ได้ได้ได้ตามตาม
แถวแถวหน่อยกว้างๆขึ้น
ไม่ต้องไปกันหมด อยู่ อยู่ตรงนั้นไปอยู่เอเบอร์ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ลายนู้นไปอยู่ลายนู้น
ใช่ตายเดี๋ยวต้องไปล้างรถเลยขี้เต็มกระจกเลยนะ
ปลาไม่ยั้งเลยอ่ะ
เออเราไม่ไม่ขยักเสียงขี้บ้างเลยฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย
ตรงนั้นหรือเปล่า
ให้ sheriff มาจัดการได้นะ
ใช่ใช่เรากำลัง debrief กันอยู่อ่ะเอ่อวง debrief อะบีบเข้ามาข้างในหน่อยหรือให้ให้ sheriff
นู่นนะมันจะเดินมาตรงนู้นเปล่า
เข้ามาเข้ามาบีบเข้ามาบีบเข้ามา
อันสโลเธอที่วันเราเห็นเขากระทืบรถตำรวจ
เออเออไม่ต้องเหกไปหมดใจเย็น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 
เป็นชายเสื้อสีเสื้อกล้าม
คนไหนคนไหนที่
เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามอ่าผ้าสีเขียว
จับเลยจับได้เลยจับได้เลยจับได้เลยใครทำรับสิทธิ์นะจับได้เลย
ผ้าเสื้อกล้ามผ้าสีเขียวผิวดำ
ตามสเก็ตแล้วเสื้อผ้าผ้าสีขาวผ้าสีเขียวอะไรนั่นน่ะ
เสื้อกล้ามสีขาวผ้าสีเขียว
รายงานด้วยรายงานด้วย
กล่าวตอนนี้อยู่ที่ลานสเก็ตด้านหลังฮูดฟอรัมไดร
แล้วก็ทำลายรถเราด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูให้นะเดี๋ยวเราดู
ขอบคุณมากเป็นอย่างสูง
ยังวิ่ง
ว่าเรายิงกันอะไรเหมือนเมื่อกี้ดีกว่าไหม
น้ำลายด้วยแถวนี้มีน้ำลาย
รถด้วยขอรถด้วย
รถเขาออนฟูดเบลโอเค
ไหนวะ
ไม่ต้องแผ่ไปหมดแล้วแบ่งส่วนไปด้วย
ใช่ไหม
ตะโกนไล่เพื่อนไปตะโกนไล่เพื่อนไป
เดี๋ยวผมหลีดนะตรงนี้ฟังผมนะฝั่งนี้ฟังผมนะ
ได้เลย
ดีๆเขาเข้าหรือเปล่า
นี่ชายเสื้อกล้ามกำลังวิ่งไปโผล่ที่เขตเต้า
นี่นี่นี่
ฟอรัมไดส่วนเต้า
ว่า
อะไร
ทั้งหมดเลยหรือว่าแค่คนเดียว
คนเดียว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 
อย่าโดดลงไปนะวิ่งนะอย่าโดดลงไปนะ
ออกไปจากตรงนี้ก่อนครับผม
หยุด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 
คอร์สไฟคอร์สไฟคอร์สไฟถอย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 
ถอยไปเลยถอยไปเลย ขับออกไปเลยขับออกไปเลย นู่นนู่นหันไปนู่นหันไปนู่นเฮ้ยอย่าชน
โอ้ยลงผิดทางแล้วอ่ะจะไปทางไหน
มาต่อมาต่อ
ตายแล้วหมา
อะไรตกพื้นอ่ะเช็คยัง
อะไรตก
อ๋ออาหารเฉยๆไม่เป็นไรไป ตอนข้างหน้านี้ก็มาโผล่ข้างหลังเราวะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปมันไปทะลุอีกเห็นปะ เห็นปะมันไปทะลุได้ถึงบอกอ่ะมันระวังด้วยแล้วแนวมันยังไงมันระวังหลังเราด้วยอ่ะ มันเข้าจากอพาร์ตเมนต์มาพุ่งเข้ามาหาเราได้ตอนไหนก็ไม่รู้นะข้างหลังอ่ะ มันเชื่อมหมดบล็อกเนี้ยมันเชื่อมมันหมดเลย เราโฮตรงนั้นไว้ทางเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลี้ยวมาตรงนี้เลี้ยวตรงนี้เนี่ยมันก็ไปโผล่หลังหลังลายแล้วนะเห็นปะ เห็นเห็นซอกนู้นปะที่ผมบอก ไอ้ซอกนู้นนะเออ มันก็ทะลุเหมือนกันนะ
เออนี่ เอส ดี ทู พี ดี ยังต้องการให้เรา ป้องกันพื้นที่ทางเซาอยู่หรือไม่
จาก พี ดี หกศูนย์เจ็ดห้า ถ้ากลุ่มพวกเขายังคงวนเวียนอยู่บริเวณตรงเขตฟอรัมไดเออเรายังขอกำลังคุณอยู่เพราะว่าเรายังรีวิวไม่เสร็จนะ
เราตามไปดูว่า
โอเครับทราบ
วิ่งไปทางไหนนะ
มันออกมาไงมันออกออกไปแล้วนะ
ใช่ไง เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันได้สองทางด้านซ้ายด้านขวา
มันได้ออกถนนใหญ่ได้ในเห็นไหมนะ
ไม่ถ้ามันออกไปถนนใหญ่เราต้องไปเจอดิใช่ปะ
มันออกมันออกมันออกไปมั่วแล้วไงพี่ มันมั่วแล้วน่ะ
ถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้ก็ดีแต่ถ้ามันยังหลงเหลือแล้วเข้ามาข้างในก็นั่นน่ะ เนี่ยตรงนี้เห็นปะมันก็ไปโผล่ข้างหลังเราเหมือนกันทางซ้าย ข้างหน้าเราอีก ใช่ไงถึงบอกอ่ะ หลังเรามันรู้อ่ะ ใช่มันเลยเราต้องเดินตรวจอย่างนี้ไง
นั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้าน่ะเห็นไหมน่ะ
เออน่ะเห็นไหมเจอยัง เนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันเข้าไปก็ได้
จาก พี ดี หกศูนย์เจ็ดห้า
ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
Suspect in custody at Alta Street เขตลาพุต้า
อาจารย์เรียกก็ค่อยกลับอันนี้เราเดินเราเดินลาดตระเวนไปก่อน
ใช่เราจะเป็นย้ำให้เขามาหนึ่งวันอ่ะ
นี่ไง
ซี ทู พี ดี ยังต้องการเราอยู่ไหม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อทางนู้นเอ่อทางนู้นประเมินว่าไงอ่ะไอทาง พี ดี ตรงนู้นอ่ะที่อยู่ตรงฟอรัมไดอ่ะ
ใครอยู่บนถนนแล้ว
เดินอ้อมหลังตำรวจเดินอ้อมหลังตำรวจ
พี ดี หกหกหกเจ็ดอยู่เอ่อรายงานตอนนี้ยังมีกลุ่ม เอ่อผิวสียังมีอยู่จำนวนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนเหมือนครั้งก่อนละ
เดี๋ยว
คุณไม่ไป debrief ที่เมกามอลล่ะ
เดี๋ยวกำลัง
จะเสนอว่าเปลี่ยนที่ debrief ไหม
กำลังกำลังจะพูดเลยเอ่อ พี ดี หกศูนย์เจ็ดห้าเราจะย้ายที่ debrief ของคุณทาง เอส ดี มากขอบคุณมาก
ว่าไงครับว่าไง
ตรงนี้มันอันตรายนะเพราะว่าเนี่ยตามซอกไอ้อพาร์ตเมนต์เนี่ย ข้างข้าง
โอเคเดี๋ยวเจ้าที่เราเริ่ม
พวกผมเนี่ย
เดี๋ยว
ต้องบอก
เดี๋ยวผมไปถึง scene กันอย่าเพิ่งทำอะไร
ดึงมันมาเดินลาดตระเวนให้อยู่
เรา advise supervisor ไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะย้ายสถานที่ debrief กัน
คุณอย่าลืมมาเก็บเอ่อ
อ๋อโอเคเดี๋ยว
barrier ที่นี่นะ
ถอนตัวจากตรงนี้
จะไปเก็บให้
เพื่อความปลอดภัยของเราทั้งหมด
มีเพลิงไหม้ข้างหลัง
โอ้โหแล้วมาใบอะไรตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะกลับไปรวมกลุ่มอาจารย์เลยแล้วกัน
ให้ถอนเลยไหมหรือว่าอะไร
จากเราถอนรีบถอนกันดีกว่านะจะได้ไม่วุ่นวายนะ เราจะได้
ใช่ใช่รีบถอนเลยรีบถอนเลยรีบถอนเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไล่ไล่เคลียร์ barricade เลย
เดี๋ยวมันมันจะมากันเรื่อยๆ